อ่าเราส่งเราส่งมอบงานแล้วที่ไปตาม
ส่งมอบงานเรียบร้อย
ไปตามเพื่อที่จะขอรับเงิน
อ่า
อ่ารับเงิน
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ที่สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ถนนราชดำเนินนอกแขวงเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร นางประภัสสรม่วงทิพย์ ผู้รับเหมาก่อสร้างปรับปรุงต่อเติม ได้เข้ายื่นหนังสือทวงถามการสอบวินัยร้ายแรงกับผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี สืบเนื่องจากเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นางประภัสสรม่วงทิพย์เป็นผู้รับเหมาปรับปรุงก่อสร้างอาคารโรงอาหารของสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่ง โดยผู้อำนวยการสถานศึกษามีการเรียกรับผลประโยชน์จากนางประภัสสรผู้รับเหมาก่อสร้างปรับปรุงเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ของงานปรับปรุงก่อสร้างโรงอาหาร ซึ่งการปรับปรุงอาคารโรงอาหารดังกล่าวมีการทำสัญญาว่าจ้างด้วยจำนวนเงิน สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าบาท ตัวนางประภัสสรม่วงทิพย์เป็นผู้รับเหมาก็จึงได้เดินทางเข้าแจ้งความกับปปท.สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐและตำรวจที่จังหวัดปทุมธานี ห่วงเวลาดังกล่าวหลังนางประภัสสรผู้ร้องเรียนเข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐตำรวจจังหวัดปทุมธานีและเจ้าหน้าที่ปปท.ได้วางแผนร่วมกันเข้าจับกุมตัวผู้อำนวยการสถาบันศึกษาดังกล่าวโดยได้เข้าทำการจับกุมที่ห้องทำงานขณะรับเงินจากผู้รับเหมาก่อสร้างโรงอาหาร ในชั้นการจับกุมเจ้าตัวหมายถึงตัวผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาดังกล่าวให้การปฏิเสธ และในวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นางประภัสสรม่วงทิพย์ผู้รับเหมาก่อสร้างปรับปรุงโรงอาหารดังกล่าวก็เดินทางเข้ามาที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการเพื่อยื่นหนังสือติดตามผลการสอบวินัยของสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ซึ่งผู้ร้องเรียนคือนางประภัสสรก็บอกว่าวันที่ เจ็ด มีนาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เรียกตัวนางประภัสสรไปสอบปากคำให้การหลังจากนั้นเรื่องก็เงียบหายไป ตัวนางประภัสสรก็บอกว่ารอฟังผลทางคดีเพราะมีความกังวลใจกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องที่เกิดขึ้นซึ่งเรื่องดังกล่าวเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายไปแล้ว และนางประภัสสรทราบข่าวมาอย่างไม่เป็นทางการว่าผู้อำนวยการคนดังกล่าวถูกสั่งพักราชการไปหนึ่งปีและมาทราบข่าวเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าตัวผู้อำนวยการคนดังกล่าวสามารถทำเรื่องกลับเข้ารับราชการได้ใหม่แล้ว ผู้ร้องเรียนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการทบทวนในการกลับเข้ารับราชการในขณะที่กระบวนการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้น ผู้ร้องเรียนจึงเดินทางมาขอพบเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการโดยมีเรืออากาศโทสมพรปานดำ รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเป็นผู้รับหนังสือทวงถามแทน ภายหลังรับหนังสือทวงถามจากนางประภัสสรรองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่าแม้จะมีคำสั่งให้กลับเข้ารับราชการแต่ก็ยังมีคณะกรรมการชุดใหญ่รอพิจารณาอีกหนึ่งขั้นตอน ซึ่งขณะนี้ทางคณะกรรมการการอาชีวศึกษาก็ได้ส่งหนังสือให้กับฝ่ายกฎหมายดำเนินการตามเรื่องที่ผู้ร้องเรียนได้ยื่นเรื่องทวงถามเกี่ยวกับกระบวนการสอบสวนไปแล้วจึงขอให้ผู้ร้องเรียนได้ติดตามต่อไปเพราะเรื่องยังไม่จบ
จบที่สสที่จะจบไม่ใช่ ทีนี้เอกสารหลักฐานไม่ว่าจะมาจากทางไหนเนี่ยเราเราในส่วนกลางเนี่ยเราพยายามรับหมดนะครับก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าไป
ค่ะ อ่ามี
ปิดกั้นอะไรไม่ใช่ครับ
ขออนุญาตนะคะมีมีเมื่อ เมื่อ ปลายเดือนต้นเดือนที่แล้วปลายเดือนที่แล้วปลายเดือนมีนา อ่าหนูได้เข้ามาส่งหนังสือไปแล้วรอบหนึ่งซึ่งรอบนั้น ก่อนหน้าที่จะเข้ามารอบรอบแรกหนูเข้ามาเจอพบท่านเลขาอยู่ แล้วก็มีเข้ามาอีกรอบหลังมาเป็นท่านเลขา
ได้ได้เจอท่านเลขาแล้ว ท่านท่านไม่ต้องการปิดผมจริงๆวันนี้อาชีวะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณนะครับเพื่อการมีงานทำของเด็กนักเรียน
ค่ะขอบ
ขอบคุณมากที่มา